ทำอะไรอย่างนั้นเหรอ ได้ เดี๋ยวเธอได้เห็นดีกัน อะไรนะ นี่พวกเธอสองคนจะกลับไปที่โลกมนุษย์แล้วอย่างนั้นเหรอ ยังอยู่ไม่ครบอาทิตย์หนึ่งเลยนะ แล้วทำไมถึงต้องรีบกลับด้วยล่ะ เจ้าเมืองครับ ก็อย่างที่เจ้าเมืองรู้อะว่าตอนเนี้ยมินนี่อะกำลังจะเล่นงานนิวอะ แล้วตอนเนี้ยผมอะก็เป็นห่วงนิวมากเลยครับเจ้าเมือง กลัวว่านิวจะเป็นอะไรไปมากกว่านี้ ผมว่าจะพานิวกลับไปที่โลกมนุษย์ก่อน ไม่งั้นเราก็เกรงว่านิวจะเป็นอันตรายนะครับ เจ้าเมือง เจ้าเมืองก็รู้นี่ว่ามินนี่อ่ะนิสัยยังไงสำหรับฉันมินนี่นิสัยดีมากๆเลยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมินนี่คอยดูแลฉันตลอดเวลา ไม่ให้ฉันเป็นอะไร ฉันขอไม่เชื่อได้ไหม ว่ามินนี่จะเป็นคนก่อเรื่อง ฉันว่ามินนี่นิสัยดีมากๆเลยนะคี เจ้าเมืองคะ ถ้าเกิดเจ้าเมืองไม่เชื่อใจฉันแล้วก็ เจ้าเมืองให้ฉันกลับได้ไหม ฉันไม่อยากอยู่ที่โลกเวทมนต์อีกต่อไปแล้ว ฉันคิดถึงลูลี่ คนที่อยู่ที่โลกมนุษย์นะคะ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ต่อไปแล้วค่ะเจ้าเมือง ขอร้องนะคะ แสดงว่าเธออยากกลับจริงๆสินะ เอายังไงดีล่ะ เอางี้ละกัน อยู่ที่นี่อีกสักวันหนึ่ง แล้วฉันจะส่งเธอกลับไปที่โลกมนุษย์ เจ้าเมืองครับทำไมต้องวันหนึ่งด้วยล่ะ ทำไมไม่ให้เราสองคนกลับไปเลยล่ะครับ ทำไมต้องให้อยู่ด้วยอ่ะ ถ้าเกิดช้ากว่านี้ผมกลัวว่ามินนี่อ่ะจะมาทำอะไรนิวดิ เจ้าเมืองให้เรากลับเลยไม่ดีกว่าหรอครับ นี่คีทำไมนายถึงไม่เชื่อฟังฉันบ้างนะฮะ ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันจะให้นายกลับพรุ่งนี้ โอเคครับเจ้าเมือง เฮ้ยน่ากลัวชะมัดเลยเนี่ย ตอนเจ้าเมืองดุทำไมน่ากลัวขนาดนี้เนี่ย คีมาคุยกันหน่อยสิ ว่าไงนิว ว่าทำไมเจ้าเมืองดุจังล่ะ เวลาที่เจ้าเมืองโมโห เป็นแบบนี้เหรอ ฉันว่ามันดุน่ากลัวก็ไม่รู้สิ ฉันจะบอกกับเธอว่า ปกติเจ้าเมืองก็ไม่ได้โมโหร้ายขนาดนี้นะนี่เธอสองคนนั่นน่ะกระซิบอะไรกัน เจ้าเมืองครับ คือว่าเจ้าเมืองคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดเจ้าเมืองจะให้เราสองคนกลับพรุ่งนี้ ก็ได้ แล้วแต่เจ้าเมืองเลยค่ะ ดีมาก งั้นเธอสองคนก็ไปพักผ่อนได้แล้วทำไมฉันรู้สึกแปลกๆนะ เหมือนมีใครคอยควบคุมฉันอยู่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมฉันถึงไม่บอกให้นิวกลับไปที่โลกมนุษย์เลย หรือว่ามีพลังบางอย่างกำลังควบคุมสติฉันอยู่อย่างนั้นเหรอ <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยว่า พลังของฉันจะสามารถควบคุมเจ้าเมืองนี้ด้วยอ่ะ ฉันบอกแล้วว่าพลังของฉันสามารถเป็นเจ้าเมืองได้ <laughs> ฉันว่าวันนี้ฉันนอนดีกว่า รู้สึกว่าวันนี้ตัวเองเหมือนโดนควบคุมพลังยังไงก็ไม่รู้ อย่าให้รู้นะว่าเป็นแม่มดตัวไหนที่มาควบคุมพลังของฉัน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ใครมาจุดเทียนหอมไว้ในห้องนอนของฉันเนี่ย ตอนที่ฉันออกไป ฉันยังไม่ได้จุดเทียนหอมเลยนี่ แล้วใครมาจุดละเนี่ย แต่ก็ช่างเถอะ ไปนอนดีกว่า การที่เราเป็นเจ้าเมืองเวทมนต์ทำไมมันรู้สึกเหนื่อยขนาดนี้ จนบางที ฉันก็ไม่ได้อยากเป็นเจ้าเมือง ถ้าเกิดจะมีคนมาแทนฉันแล้วก็ คนคนนั้น จะต้องเป็นคนดี แต่ว่าในเมืองเวทมนต์ ฉันยังไม่เห็นเลยว่าจะมีใคร จะสามารถมาแทนฉันได้ ฉันยังต้องเป็นเจ้าเมืองอีกต่อไป <laughs> ถ้าเกิดเจ้าเมือง ได้ดม <laughs> ได้ดมควันนั้นเข้าไป และฉันก็เป็นคนจุดเองแหละ รับรองว่าเจ้าเมืองจะต้องหมดอายุไขไวแน่ๆ แล้วฉันนี่แหละ จะเป็นเจ้าเมืองคนต่อไป รับรองว่าเมืองเวทมนต์จะไม่ยอมให้มนุษย์เข้ามาอีกเด็ดขาด เพราะเจ้าเมืองคนเก่าใจอ่อนดีนัก ฮะ รับรองว่า ยังไงซะ เจ้าเมืองคนต่อไป ก็ต้องเป็นฉัน เพราะว่าฉันมีพลังที่แข็งแกร่ง แข็งแกร่งมากกว่าเจ้าเมืองคนปัจจุบันอีก <laughs> โหคี ที่นี่คืออะไรอะ ทำไมมันดูใหญ่โต แล้วก็ดูสวยขนาดนี้ล่ะเนี่ย ดูสิ มีเหล่านางฟ้า บินว่อนเต็มไปหมดเลยอะเฮ้ย เดี๋ยวนะ ตกลงว่ามันเป็นเมืองเวทมนต์ที่มีแต่พ่อมดแม่มด หรือว่ามีนางฟ้าด้วยเนี่ย บินกันเต็มไปหมดเลย <laughs> สวยใช่ไหมล่ะ ฉันบอกแล้วว่าโลกเวทมนต์น่ะ มันมีที่สวยๆกว่าที่เธอเห็นอีกนะ จะบอกว่าที่เนี่ยคืออพาร์ตเมนต์เปรียบเหมือนกับว่าเป็นบ้านของพวกพ่อมดแม่มดน่ะ เห็นไหมว่ามีห้องเต็มไปหมดเลย แต่ว่าห้องอ่ะจะอยู่ด้านบน จะบอกว่ามันสวยมากๆจริงนะคี โห ทำให้ฉันตื่นตาตื่นใจเลยอ่ะ แต่ว่ายังไงซะ ฉันก็อยากกลับไปที่โลกมนุษย์อยู่ดี เฮ้ย อุ๊ย เปียโน เปียโนสวยจัง นี่นิว เดี๋ยวฉันน่ะจะเล่นเปียโนให้เธอฟังนะ จะบอกว่าฉันน่ะก็เล่นเปียโนเป็นเหมือนกัน มา เดี๋ยวฉันเล่นให้เธอฟัง นี่คี นายเล่นเป็นด้วยเหรอ โห ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าคนอย่างนายจะเล่นดนตรีเป็นด้วยอ่ะ งั้นนายลองเล่นให้ฉันฟังหน่อยสิ ได้เลย รับรองว่าเพราะแน่นอน คู่นั้นดูมีความสุขกันจังเลยนะ ฮะ ถ้าเกิดรู้ว่าฉันใกล้จะได้เป็นเจ้าเมืองคนต่อไป เธอสองคน จะถูกนิรเทศออกจากโลกเวทมนต์ตลอดกาล แล้วคี นายก็จะไม่มีวันได้กลับมาที่เมืองเวทมนต์อีกต่อไป <laughs> รอให้ฉันทำแผนของฉันสำเร็จก่อนเถอะ ส่วนนิว เธอ ฉันไม่ยอมให้เธอกลับไปแต่โดยดีหรอกนะ เธอต้องกลับไปด้วย <laughs> ฮะฉันจะเล่นงานเธอตอนไหนดีล่ะ ให้คีเผลอก่อนก็แล้วกัน ฮะ ไปแหละ <laughs> นี่คี เดี๋ยวฉันมานะ ฉันไปเข้าห้องน้ำก่อน เดี๋ยวฉันมา อ๋อโอเคนิว ห้องน้ำอยู่ทางนู้นนะ แล้วก็ไปแบบระวังระวังด้วยล่ะ ระวังเจอมินนี่ รู้แล้วนะฉันว่ามินนี่คงไม่ตามเรามาถึงขนาดนี้หรอก เอ๊ะ ห้องน้ำอยู่ทางนี้ใช่ไหมเนี่ย ฉันว่าก็น่าอยู่ทางนี้นะ ทางไหนอะก็เมื่อกี้คีชี้มาทางนี้นี่ เอ๊ะ ทำไมฉันถึงไม่เห็นล่ะ ห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ย ห้องน้ำอยู่ไหน อ้าว มินนี่ นี่เธอตามฉันมาเหรอ ฉันว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ มินนี่ นี่เธอตามฉันมาเหรอฮะ ทำไมต้องตามกันขนาดนี้ด้วย ได้ข่าวว่าเธอจะกลับไปที่โลกมนุษย์แล้วอย่างนั้นเหรอ ดีใจด้วยนะ ที่ได้กลับไปที่โลกมนุษย์สักที เพราะว่าฉันไม่อยากเห็นหน้าเธอ เบื่อขี้หน้าเธอเต็มทนและอ้อแล้วก็พาคีกลับไปด้วยล่ะ เพราะว่านายคนนั้นน่ะ ทรยศต่อโลกเวทมนต์ พามนุษย์เข้ามา เจ้าเมืองก็ใจดีซะเหลือเกิน ที่ยอมให้เธออยู่นานขนาดนี้ นี่มินนี่ ฉันว่าฉันไม่อยากหาเรื่องกับเธอนะ แล้วตอนที่เธอปล่อยพลังใส่ฉันน่ะ ฉันก็ไม่ได้ฟ้องเจ้าเมืองด้วยว่าเธอทำแบบนั้นกับฉัน เพราะฉะนั้น เธออย่ามาหาเรื่องฉันนะมินนี่ แล้วไงอ่ะ ถ้าเธอไปฟ้องเจ้าเมือง ว่าฉันปล่อยพลังใส่เธอ เธอก็ฟ้องไปสิ ฉันไม่กลัวเจ้าเมืองหรอกนะ เพราะว่าฉันมีพลังมากกว่าเจ้าเมืองอีก <laughs> และครั้งนี้ ฉันก็จะไม่ยอมให้เธอกลับไปแต่โดยดีเด็ดขาด หมายความว่าไงมินนี่ นี่เธอจะทำอะไรฉันอะทำอะไรอย่างนั้นเหรอ ได้ เดี๋ยวเธอได้เห็นดีกัน ฉันร่ายมนต์เสร็จแล้ว รับรองว่าถ้าเกิดคีเห็นเธอในสภาพแบบนี้ เขายังจะรักมนุษย์อยู่อีกหรือเปล่า <laughs> เอ๊ะทำไมนิวไปนานจังเลยล่ะ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย อย่าบอกนะว่าหาห้องน้ำไม่เจอ ก็ฉันบอกแล้วไงว่าอยู่ทางนู้น เฮ้ย ต้องตามหากันอีกแล้ว อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย เอ้านิว นิว นี่ทำไมมานั่งไอ้ตรงนี้ล่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เป็นไรปะเนี่ย ไม่สบายเหรอ นิว นี่เธอเป็นอะไรเนี่ยฮะทำไมเธอถึงไม่คุยกับนิวทำไมหน้าเธอเป็นแบบนั้นน่ะทำไมดวงตา เธอถึงได้เป็นสีดำแล้วก็ปากดำแบบนั้น นี่นิว เธอพูดกับฉันสิ นิว เฮ้ย ใครทำอะไรนิวเนี่ย อย่าบอกนะว่ามินนี่เหรอ มินนี่นี่ฉันอยู่ที่ไหนอะ ฉันเป็นใครฉันชื่ออะไรฉันคือใครไม่นะไม่ ไม่ ไม่ อะไรกันเนี่ย เนียวเนียวเพิ่งไปเนียว อะไรกันเนี่ย ทำไมฉันรู้สึกว่า ฉันเหมือนจะอ้วกแล้วก็ไอแบบนี้เนี่ย ใครทำอะไรฉันหรือเปล่าปกติฉันไม่ป่วยนี่ ใครทำฉันมันต้องมีแม่มดตัวไหนร่ายมนต์ใส่ฉันแน่ๆเพราะว่าฉันรู้สึกแปลกๆใครอย่าให้ฉันรู้นะว่าเป็นใครทำไงดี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 ล่ะ หน้าฉัน เป็นตุ่มขนาดนี้ อะไรกันเนี่ยอยู่ดีจะมาเป็นสิวได้เหรอเป็นไปไม่ได้อะ ใครทำอะไรฉันเนี่ยเฮ้ยหรือว่าฉันโดนแม่มดสาปงั้นเหรอแต่ว่าเดี๋ยวนะเจ้านายฉันไม่อยู่แล้วใครจะมาเป็นพ่อมดแม่มดล่ะคีก็ไม่อยู่อีกไม่น่าใช่อ่ะใครทำฉันแบบนี้เนี่ยแล้วฉันก็ไม่กล้าออกไปเจอแซนเลยอ่ะแซนฉันไม่กล้าออกไปเจอนายหรอกนะทำไมลูลี่เงียบจังเลยล่ะ หรือว่าลูลี่หลับงั้นเหรอแต่ว่าเราก็ร้องเพลงแหกปากเสียงดังขนาดนี้ ลูลี่ยังไม่ได้ยินเราอีกเหรอเนี่ยลูลี่ฉันขอเข้าไปหน่อยนะขอแหละลูลี่เธออยู่หรือเปล่าวะลูลี่ลูลี่แซนจะเดินเข้ามาในบ้านเหรอไม่ได้นะไม่ได้เฮ้ยขึ้นบ้านก่อนดีกว่าเอ๊ะทำไมเงียบจังอะ เงียบผิดปกตินะเนี่ย หรือว่า ลูลี่จะเป็นอะไรหรือเปล่าลูลี่ลูลี่ฉันขอเข้ามาในบ้านหน่อยนะลูลี่ เฮ้ยลูลี่เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าลูลี่ฉันนี่แซนเห็นฉันในสภาพแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้เลย ล็อกก่อนล็อกเฮ้ยล็อกตรงนี้ก่อน โอเคปิดไฟแล้วปิดไฟก่อนแล้วกันนะ ถ้าเกิดเปิดไฟเดี๋ยวแซนจะรู้ว่าเราอยู่เฮ้ยแซนนายกลับบ้านนายไปเถอะนายไม่ต้องมาหาฉันแล้ว ทำไมหน้าฉันเป็นแบบนี้เนี่ยลูลี่ลูลี่อยู่ไหนเนี่ยลูลี่เอ๊ะ นี่ห้องลูลี่นี่ฉันจำได้ ลูลี่ ลูลี่อ้าวห้องล็อกเหรอ เอ๊ะหรือว่าลูลี่ไม่อยู่บ้านงั้นเหรอ เอ้า อาจจะไม่อยู่บ้านก็ได้นะเพราะว่าไฟปิดมืดเลยอะ ลูลี่ นี่เธออยู่ไหนเนี่ย ฉันเป็นห่วงเธอนะเนี่ยแต่ว่าบ้านก็เปิดไว้นี่หน้าบ้านก็ไม่ได้ล็อก เอ๊ะยังไงเนี่ยเฮ้ย ลูลี่ฉันว่าฉันไปหาหมอก่อนดีกว่า แซน นายอย่ามาเจอฉันตอนนี้เลยนะไปหาหมอก่อนดีกว่าจะได้ถามหมอว่าหน้าเราไปโดนอะไรมา เอ๊ะแล้วลูลี่ไปไหนแล้วเนี่ยไม่อยู่ในบ้านเลยอะแต่ก็เปิดบ้านไว้อ้าซ่าขนาดเนี้ยไม่กลัวโจรขโมยหรือไง เอ๊ะหรือว่าลูลี่ลืมปิดบ้านงั้นเหรอโห ตอนนี้มันก็เป็นตอนคืนแล้วนะเนี่ย จะว่าไปเราก็หาลูลี่มาหลายชั่วโมงแล้ว ลูลี่ไม่คิดจะกลับบ้านเลยเหรอ หรือว่าลูลี่เป็นอะไรไปหรือเปล่าเนี่ยเริ่มเป็นห่วงแล้วนะเนี่ยลูลี่มาหาหมอก่อนดีกว่าจะได้ถามหมอว่าเราเป็นอะไร เดี๋ยวมาซื้อยาให้แซนดีกว่า เห็นแซนไอจังเลยเนี่ยเอ้ยมัวแต่ไปง้อสาวจนเป็นไข้เป็นหวัดหมดต้องมาโรงพยาบาลแทนแซนซะแล้ว ก็อย่างว่าแหละฉันน่ะรักนายขนาดไหนแซน ถึงแบบว่ายอมมาเอายาให้นายที่โรงพยาบาลเฮ้ยอย่าให้รู้นะว่าใครทำให้หน้าของฉันเป็นแบบนี้เนี่ย ดูดิมันเป็นแบบนี้เลยอะ เอ๊ะ เฮ้ย นั่นมัน เฮ้ยลูลี่นี่เฮ้ยอย่าบอกนะว่า <laughs> น้ำยาของฉันได้ผลอย่างนั้นเหรอเฮ้ยไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าน้ำยาที่ทำให้คนหน้าพังมันจะได้ผลเนี่ยซื้อมาขวดละ300 บาทค่อยคุ้มหน่อยโอ้ยดูหน้ายายนั่นดิเฮ้ยพังยับเยินเลย ฉันว่าสิวมันต้องเห่อะมากกว่านี้อีก <laughs> รักษาหายหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ยอมมาหาหมอเหรอเนี่ยลองเข้าไปทักทายยายนั่นดีกว่าฉันว่ายายนั่นคงรู้จักฉันแล้วแหละไงนี่คุณครับฮะ ใครอะหมอเหรอเอ้า เอ้ยเดี๋ยวนะนี่มัน นายเวนิสนี่อ่ะคุณรู้จักผมได้เหรอเนี่ยรู้จักผมได้ไงอ่ะ หรือว่าเฮ้ยใช่สิ ฉันยังไม่เคยเจอนายเวนิส จังๆเลยอะ แบบนี้เขาก็สงสัยหมดสิ ว่าเรารู้จักเขาได้ยังไง บอกว่าไงดีล่ะเนี่ยอ๋อ คือว่าเพื่อนฉัน รู้จักนายอะอ๋อเพื่อนคุณรู้จักผมงั้นเหรอแล้วเพื่อนคุณคือใครล่ะเฮ้ยจะบอกดีไหมเนี่ย ว่าเป็นแซนอะจะบอกดีไหมอะแต่ฉันว่านายนี่คงจะรู้เรื่องฉันแน่ๆอ้าวว่าไงล่ะครับตกลงว่าเป็นใครล่ะครับเพื่อนฉันชื่อแซนอะเขาชื่อว่าแซนอ๋อคุณเป็นเพื่อนกับแซนอย่างนั้นเหรอ ก็ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ว่าแต่หน้าคุณนี่ไปโดนอะไรมาล่ะครับเนี่ยทำไมมันดูพังยับเยินขนาดนี้ล่ะจะรักษาหายหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมขอตัวไปก่อนนะครับไปแล้วนะครับ <laughs> ทำไมพูดจาแบบนั้นล่ะ พูดจาไม่ดีเฮ้ยหรือว่าในนั่นมันรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นอะไรกับแซน ฉันว่าในนั่นมันต้องรู้เรื่องฉันแน่ๆเฮ้ย ว่าแต่ใครเป็นคนทำให้หน้าฉันเป็นแบบนี้เนี่ยแล้วเมื่อไหร่หมอจะมาเล่าไปตามหมอก็ได้หมอสงสัยว่าลูลี่ไม่อยากคุยกับเราจริงๆแฮะ ถึงกับยอมหนีออกจากบ้านไม่ให้ฉันเจอเลยเหรอ ฉันว่าลูลี่ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นแน่เลยอะ่ะเพราะกลัวว่าจะเจอฉันอีกดูสิหายไปแบบเนี้ยติดต่อก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เลยอะ่ะ ฉันน่ะอยากเจอเธอนะลูลี่ทำไมเธอต้องทำกับฉันแบบนี้ด้วยแซนนี่นายมาทำงานแล้วเหรอเอ้าคุณเวนิส นี่คุณมาซื้อของเหรอ เปล่าหรอก คือว่าฉันไปโรงพยาบาลมา แล้วฉันก็เอายามาให้นายอ่ะ เอายาไปสิ คุณเวนิส คุณดีกับผมจังเลยอ่ะ ผมขอโทษนะ ที่ผ่านมา ที่ผมว่าคุณไล่คุณ ขอโทษนะครับ คุณเวนิส คุณดีกับผมมากเลยอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกแซน ไม่เป็นไร ถือซะว่า ฉันเป็นห่วงนายละกัน งั้นแบบนี้ นายก็ยอมให้ฉันมาเจอนายได้แล้วใช่ไหมล่ะ ฮะ ใช่ไหมแซน ครับ คุณเวนิส คือผมจะไม่ไล่คุณแล้ว ผมเข้าใจแล้วครับว่าคุณเป็นห่วงผม <laughs> ในที่สุดแซนก็เข้าใจฉันแล้ว ว่าฉันรักนายห่วงนายขนาดไหน ต่อจากนี้ไป นายจะไม่มีวันกลับไปหาแฟนเก่านายได้เด็ดขาด <laughs> แผนฉันสำเร็จ เอาล่ะทุกคนจะบอกว่าโอ้โห เรื่องราวนี่คือวุ่นวายทั้งโลกเวทมนต์แล้วก็โลกมนุษย์เลยนะคะ เพราะว่าโลกเวทมนต์เนี่ยนิวได้โดนคำสาปของมินนี่นะคะ จนนิวกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ ในตอนหน้าเราจะได้รู้แน่นะคะว่านิวเนี่ยโดนสาปให้กลายเป็นอะไร และในโลกมนุษย์เนี่ยลูลี่นะคะก็กินน้ำยาไปทำให้หน้าพังอีก เฮ้ย รู้สึกว่าตอนนี้นิวแล้วก็ลูลี่เนี่ยต้องไปทำบุญแล้วนะคะเนี่ย ในตอนหน้าเรามาลุ้นกันต่อนะคะ กับซีรีส์ความรักคือยาพิษนั่นเองนะคะ ตอนนี้เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลย ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวผมขอรับโทรศัพท์แป๊บนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล อะไร ลูลี่เหรอ เฮ้ย ลูลี่ เอ้า เดี๋ยวทำไมเธอถึงโทรหาฉันน่ะ มีอะไรลูลี่ฮะว่าไงนะ เฮ้ย จริงเหรอ เธออยู่ไหนเนี่ย เอ้า เฮ้ย ทำไมลูลี่ถึงโทรหาแซนน่ะ เฮ้ย ก็ยายนั่นหน้าพังอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วโทรหาแซนทำไม ยายนั่นกล้าเจอแซนเหรอ อะไรกันเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น